รับบทเป็นนางเฝ้าค่ะ เฝ้าคุณหนูต่อไปค่ะ เฝ้าลูกสาวต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ มื้อนี้พี่น้องมีงานไปอุบลนะคะ มีงานอยู่อุบล มื้อนี้นะคะ มาฝนก็ตกนะคะ ลุ้นอยู่มื้อแลงพี่น้องว่าสิได้เล่นบ่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มากับลูกสาวนาริตะ และก็แพรวพราว แล้วก็น้องเอนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่น้องขา ข้อยละลุ้นระทึกใจซะเหลือเกิน แม่เพิ่นลงไปซื้อของพี่น้องกับเอเล่ นิลุยก็เลยอยู่รถอาสาเฝ้าลูก นี่เลยนะคะ นาริตะพี่น้อง เว้าแรงก็บ่ได้ย้านลูกตื่น ตั้งแต่ลูกเกิดมาข้อยก็บ่เคยอยู่กับลูกสองคน บ่เคยเฝ้าลูกนอนหลับจั่งซี้จักเทื่อดอก คือนอนคือหยังแม่ ก็มีผู้นั้นผู้นี้เฝ้าอยู่นำนั่นนะพี่น้อง แต่มื้อนี้ข้อยมาลุ้น ข้อยเป็นคนบอกแม่เพิ่นเองว่า อั่น ไปโลดไปซื้อของฟ้าวไปฟ้าวมา ข้อยก็เลยว่าข้อยสิเฝ้าลูกให้ดอกว่าซั้น บัดห่าลูกตื่นสิโทรเอิ้นดอกว่าซั้นพี่น้องคะ ตอนนี้นะคะ นอนหลับดีมาก แม่เพิ่นเอานมไว้ให้พร้อมเด้อพี่น้อง นี่เด้อลูกตื่นเอานมให้ลูกกินว่าซั้น ตื่นก็สิไห้หาแม่แหละ แต่ว่าลางเทื่อก็ มื้อนั้นนั่น เออ มื้อนั้นก็นอนอยู่กับนิลุยอยู่ แต่ว่ามีเอเล่นั่งอยู่ข้างหน้านำ แต่ว่าเพิ่นนอนอยู่เทิงเตียง นอนเทิง เทิงที่นอนนำนิลุยนะ นอนตื่นขึ้นนั่งหัวขวนแม่เสยเดะล่ะพี่น้องขามื้อนั้น เออ มื้อนั้นก็บ่ไห้ นอนตื่นขึ้นแล้วหัวขวนแม่เสยนะคะ มื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะบ่ตื่นดอกพี่น้อง เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าลูกจะตื่นไหม ตื่นแล้วสิไห้บ่ หรือแม่เพิ่นสิมาก่อนหรือจั่งใด ลุ้นมากนะคะ กลัวว่าลูกจะตื่น อยู่กับนาริตะสองคนพี่น้องค่ะ ข้อยละลุ้นระทึกพี่น้อง เว้าแรงบ่ได้ลูกสิตื่น เฝ้าลูกวนไปนะคะ ตื่นขึ้นมานี่ เป็นห้าเป็นสิบแล้วพี่น้องนี่ ตื่นขึ้นมาจักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง น้องกำลังนอนนะคะ นอนดีมาก บ่อยากให้แม่เพิ่นปลุกหรอก เพราะว่าน้องเราก็นอนหลับ นางที่แรกนางว่านางสิปลุกเอาลูกไปนำก็เลยว่าไปโลด เอาไว้นี่ล่ะสิเบิ่งเอาดอก ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันสิเฝ้ารถเฝ้าลูกให้ดอก ก็เลยว่าให้แพรวพราวไปโลด นะคะ ไม่ดราม่านะคะ เฝ้าลูกวนไป มาลุ้นด้วยกันว่าลูกจะตื่นไหม ตอนนี้ก็รับบทเป็นนางเฝ้าอยู่นะคะ ลูกยังนอนดีๆอยู่พี่น้อง ลูกยังนอนดีๆอยู่นะคะ มีอีสองสามเที่ยอยู่พี่น้อง อีติงคิงซื่อๆ แต่ก็บ่ตื่น แม่เพิ่นยังบ่มาพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น ข้อยก็ใจหายใจคว่ำ ข้อยย้านลูกข้อยตื่น รับบทเป็นนางเฝ้าค่ะ เฝ้าคุณหนูต่อไปค่ะ เฝ้าลูกสาวต่อไปค่ะ นอนดีมากนะคะ ไม่ตื่นเลย อิอยู่พี่น้อง เราอิแม่นบ่ เราก็ตบดากตบก้น ก็นอน ก็เซาอิ รอดูนะคะว่าจะตื่นก่อนแม่มาไหม ลูกสิเป็นจั่งใดนะคะ รอดูว่าน้องจะงอแงไหม แล้วก็จะตื่นก่อนคุณแม่มาไหมคะ ป้าแจ๋วมาเอาแล้วพี่น้องป้าแจ๋วมาเอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ข่อยกะรุ่นบ่ข่อย
มามาป่นเอา มาป่นเอา
อีย่ามไหนข่อยกะติดตบไปเอาข่อยย่านตื่นมาแล้วย่านมันไห้
อันจังว่าอันถามอายุอยู่เนาะยังมองได้เฮือนตีตีผุนถ้าผุนไม่ต้องผุนจะมาไก่มาสิยางมา
ตายแล้วก็ว่าข่อยย่านลูกตื่นข่อยย่านลูกไห้
เฮ็ดแต่ไหนรอดที่อยู่
<laughs> มีนมแม่นเอาไว้ให้
อันนมมันวะอะโต้เดี๋ยวสิบอกไอ้เคียนจอซื้อซื้อนมอยู่
ป้าแจ๋วมาเอาแล้วนะคะลูกยังไม่ตื่นนะคะ
มาลักเอาลูกแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า เอาจะอุ้มลูกเขาอะไรล่ะนี่ ฮะ หนู อุ้มตัวราหรอเนาะ
โอ้มาโลด
เอาหลงเขา
สิตื่นอยู่ดอกคือเพราะว่าเพิ่นนอนดนคักล่ะ
นอนหนุนมันวะอุชูอุชู อุชูอุชู
เพิ่นอีที่คิงสองสามเทื่อแล้วตบก้นไว้เอา
ก่อนมาก่อนลูก ไปแล้วนะคะแม่ยุ้ยนะ
ไปแล้วค่ะ เจอกันตอนเย็น
อุ้ยสิซื้อแพมเพิร์ดได้นี่ สิได้ให้ไอ้เคียนจอด พ่อให้นอนเลยเด้อ ผ้าร้านอันลมซะล่ะ โอ้ยเขาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เขาลงมาถือข้างไหม
ลงได้บ่ล่ะป้าแจ๋ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
<laughs> ป้าอ้วนก็มานะคะมื้อแลงสิพากันนอนอุบลพี่น้อง
แมนเดี๋ยวสิไปเพื่อนปนกวันยุ่ย
โอ้สิไปเฮือนป้านกบ่นี่
แมนว่าสิไปกินเขาวน้ำเหล้าบ่ได้มาหาแล้วโดนละ
จ้าจ้าโอเค
นี่อยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วนี่
ใส่ขวดนมเอาเห็น
เอาละจ้า
ร้านแล้วบอกโอเคจ้า
แพมเพิร์ดเห็นแพมเพิร์ดบ่ เดี๋ยวไปซื้อเอาไม้ก็ได้ดอกคานหา
บ่เห็นแม่นเอาไว้นี่เด้
เดี๋ยวไปซื้อเอาไม้ดอก
จ้า
ที่ใส่ไปแล้วนะคะ
จ้า <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ภารกิจวันนี้นะคะ <laughs> เฝ้าลูกก็นอนเฝ้าลูกพี่น้องครับก็ย้านลูกตื่นบ่ตื่นจบเจียนะคะไปกับป้าแจ๋วแล้วพี่น้องครับป้าแจ๋วมาเอาเพราะว่าป้าแจ๋วอ่ะจะไปงานต่อป้าแจ๋วน่ะเพิ่นคือเพิ่นจะไปเล่นงานอยู่มื้อแลงแต่ว่าเพิ่นสิพาน้องไปนอนโรงแรมก่อนเพราะว่าจองโรงแรมไว้แล้วเพราะว่าเล่นคืนนี้เสร็จจะนอนที่อุบลต่อนะคะพรุ่งนี้ก็กินข้าวก่อนถึงจะกลับนะคะป้าแจ๋วอยากไปนั่งหาดคูเดือว่าซั่นก็เลยได้เอาน้องมานำนะคะภารกิจวันนี้ก็เฝ้าลูกเป็นนางเฝ้าลูกไม่ตื่นนะคะ อีสองสามเทื่อนี่ล่ะพี่น้องตบดากลูกไว้เอาย้านลูกตื่นนะคะ ก็ไม่ตื่นนะคะนอนหลับดีมากๆนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็รอแพรวพราวต่อไป นะคะแล้วก็เราก็จะไปงานต่อนะจ๊ะ